สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะตอนนี้เราก็ยินดีกับน้องโจ้นะคะ
ถ้าวันไหนที่เราไม่อยู่ อาจจะกลับธุระหลายวันอะไรแบบนี้นะ เราก็จะจ้างพี่โจ้นะคะ
นี่นะคะก็
เป็นแอดมิน
อ
ถ้าวันไหนทุกคนเห็นืว่า
ม
เสียงของโกโกไลท์เปลี่ยนไปนะ
ชูหน่อยพี่โจชูนะ
อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องบ้าง
กินไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะยัง
หรือว่ากล้องสายบ้าง
กลับหัว
อะไรบ้างนะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ
อ๋อ
นั่นก็คือแอดมินโจ้ของเรานั่นเอง
นี่นะคะ อ๋อให้น้องโจ้เป็นแอดมินให้
ก็เราก็อาจจะเป็นแอดมินให้ช่องพี่กัปตันบ้างในบางครั้งบางคราวนะ
อืม
แล้วก็หลายๆหลายๆช่องที่ต้องการจะจ้างตัวนะคะ
นี่นะคะ
นี่คือนักถ่ายมือหนึ่งยูทูบเบอร์
สุดยอดเลย
พี่โจบอกเอาละเดี๋ยวลุงตะโกนมา
ที่โคกหนองนา
นะครับก็
<laughs>
เราก็อยากให้พี่โจมีรายได้ด้วยเนาะน้องปอน
อือฮึอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ื ม
โจ้ก็เป็น
เห็นพี่โจบอกว่าหลายเดือนแล้วที่ไม่ได้รายได้จาก
กินข้าวเลย
YouTube เลย
โอ
เราก็เลย
้
เมื่อกี้ข้าวแล้ว
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อ๋อเข้าแล้วเหรอ
เดินเมื่อกี้ได้แล้วบะ
จังหวะ
ได้แล้ว
ขอเดินเมื่อกี้
อื
เราช่องเราก็จะไม่เงียบด้วยพี่โจ้
ได้อยู่
ใช่
มสุดยอดเลย
ก็มีรายได้
จังหวะที่เราไปทำ
นี่นะคะ
มันอันนั้นสะสม
ธุระหรือว่ามีงานด่วน
เขียนไม่พอ
อืม
ที่บ้าน เราก็
อืม
สนับสนุนให้พี่โจ้ได้มีรายได้ด้วยด้วยการฝากช่องไว้
นี่นะคะน้องโจ้ก็ เดือนที่แล้วก็ได้รายได้ด้วยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วย
ให้พี่โจ้ได้ถ่ายคลิปให้ เนาะ
แล้วพี่โจ้ก็เป็นคนที่เอาใจใส่
นะคะ
ขยันนะต้องบอกว่าพี่
มากนะ
นะครับผม
โจ้เป็นคนที่ขยันเลย
ถ่ายเสร็จปุ๊บโทรกริ้งมาอัพแล้วนะ
อืม
สร้างรายได้ด้วย ปล่อยด้วย ตลอดทุกคลิป
อืม สุดยอดสุดยอด
พี่โจดีใจไหมได้เงิน
ดีใจครับผม
ดีใจนะเงินส่วนนี้พี่โจจะเอาไปทำอะไรครับ
ไปซื้อ ขนมจีน
อ๋อซื้อขนมจีน
ซื้อขนมจีน
ซื้อขนมกิน
ซื้อขนมกิน
ซื้อขนมซื้อขนม
ซื้อขนมกิน พี่ไปซื้อหนูกิน
โอ้พี่โจ รบก่อนกับผม 2,000 บวกกับ300ก็เป็น
ได้ยินขนมจีน
2,300 แล้ว ใกล้จะได้รถไฟฟ้าแล้วพี่โจ
โอ้โห
2,000น่าจะหมดแล้ว
ก็ใกล้จะได้คันเล็กแล้วหนึ่ง
เอออยู่อย่างนี้
อันนั้น
คันแล้ว
ต้องใช้นะ
2,000เนี่ยไปซื้อสายไฟไว้แล้ว
โอ้ไปซื้อ
เอาให้แม่
ก็คือ
สายไฟ
ไปซื้อสาย
อย่างน้อยเนี่ยเราสามารถ เอา300เนี่ยไปเติมเน็ตให้พี่โจ้ได้พี่โจ้
อืม
ครับ
อาจจะไปใช้ซื้อสายชาร์จเพิ่ม
อันนั้นซื้อสายไฟ ไว้แล้วตัวอันนั้นนะซื้อของใส่เข้าบ้านไว้แล้ว
โอ้
อื
ซื้อ
เดินไฟ
สายไฟไว้เดินในบ้าน
ม
เดินไฟเข้าบ้าน
โอ้เยี่ยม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 
บ้านอยู่ไหน
ยกตูม
ก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่โจ้นะฮะ
เอาบ้าน สร้างหลังใหม่ไงข้าว
ที่ทางช่องโกโกไลท์ได้ทำการ
บ้านหลังใหม่
นี่นะคะก็เราก็แสดงความ
เซอร์ไพรส์นะด้วย น้ำใจเนาะเล็กๆน้อยๆ
ยินดีกับน้องโจ้นะคะที่ได้รายได้เสริมนะคะ
มามอบให้
โจ้
จาก
เนาะ
เป็นเด็ก
ทำ
พี่โจ้ได้
พิเศษ
ช่องของตัวเอง
ช่วยงาน
ที่
ก็
ไม่ธรรมดา
ขยันมาก
พิเศษที่สุด
คือว่านะคะเงินเดือนทางยูทูบ
เป็นคนพิเศษแต่ว่าขยันมาก แล้วก็เป็น
ของกัปตันมีหมุนแบบนี้ด้วย
ของน้องนะคะ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ
เด็กพิเศษที่แบบว่า เก่งมากๆที่สามารถเปิด
ก็หลายเดือนแล้วนะคะที่ไม่ได้นะคะแต่พอดีนะคะก็
ช่อง YouTube ให้มีรายได้ของตัวเองได้ด้วย
ถ้ายูทูบช่องใดนะคะไม่ว่างก็ให้น้องโจ้เป็นแอดมินแทนนะคะ
ครับ เดี๋ยวอนาคตไม่แน่ ก็อาจจะให้พี่โจ้มาช่วยงาน
นี่ก็ทำให้น้อง มีรายได้นะคะ
ก็ให้ ค่าตอบแทนให้
นี่นะคะ
เป็นวันไปเลย
นี่เห็นไหม
กรณีสมมุติว่าผมมาทำงานเนี่ย
อืม
ก็ให้พี่โจ้ได้ช่วยด้วยช่วยถ่ายช่วยอะไรให้
อืม
คือวันไหนมีงานลุงจัด
ค่ะ
ใช่วันไหนที่มีคลิปถ่ายเยอะๆก็จะให้พี่โจ้ช่วยถ่ายเดี๋ยวแกให้แก
งานหรืออะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ถ่ายของแกด้วย
เห็นไหมเห็นไหม
ก็จะเป็นรายได้เพิ่มมาอีกทางหนึ่ง
รายได้เพิ่มเข้ามาอีกแล้ว
ครับ
นี่
บางครั้งจังหวะเรามาอัพคลิปหรือว่ามา
อย่าไปเอาเงินอันนั้น
ใส่ปกใส่อะไรอยู่ก็ให้พี่จู้ถ่ายรอ
ไว้จ่ายของ อย่าไปเอาเงินไว้จ่ายของสั่งอะไรเนี่ย
ให้แกได้มีรายได้
พี่โจ้น่ารักมากเลยนะ
เป็นโครงการนะเป็นโครงการ
ถ่ายให้พี่กัปตันก็ยินดีต้อนรับ
อยากได้กล้องขาตั้งแบบนี้
ใช่สั่งสาขาตัวนี้
ฟังของตัวเองก็ช่อง
สั่งใหม่ขาตัวเก่า
เหรออ๋อ
กกรักผมนะคะจำได้ทุกช่องนะถ่ายคลิปไม่มีหลง
อ่ะพี่โจ้อยากจะฝากอะไรถึง FC ไหมให้ไปกดติดตามช่องพี่โจ้หน่อย
ช่วยไปดูคลิปให้ด้วย
ไปดูคลิปให้ด้วยนะครับผม
ชื่อช่องอะไรพี่
โจ้ขอบคุณนะครับผม
โจ้โจ้กกอก
พี่เราเวียนหัว
โจ้
โจกกอกนะคะ
พี่โจ้
เหมือนเดิมนะคะ
ลองขายดูสิขายอะไรบ้าง
โจขายของลุงเลย
ขายของแล้ว
ขายของขายของมา
ปกติขายของอ่ะ
สนใจสั่งผลิตภัณฑ์อะไรนะรูที
เอาเลยเลยขายของแล้ว FC จะซื้อแล้วนี่
เสื้อซาบิดี้พีทกาแฟคอฟฟี่พีพีกินดื่มครีมอาบน้ำซีบัคคอนด้วยนะครับกาแฟคอฟฟี่พีพีสกิน
อ่ะสุดยอดค่ะเนาะก็อ่ะก็ช่วยสนับสนุนน้องนะคะ
ขอบคุณพี่โจ้มาก
ต้องไปทำงานต่อแล้วค่ะทุกคน
ไปหาลุง
น้องโจก็จะไปทำงานกับลุงอีกแล้วนะคะ
เสียจมูก
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้น ๆนะคะเนาะอ่ะขอแสดงความยินดีกับน้องโจอย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ